ตยเด้อกลินไก,อก,ก่อบเกลือน้ำร้องเด้อนีมาเป็นตเป็นตอนทีเลยและเมื่อนี่ก็มีคนใจดีฝากไก่อบเกลือมาให้พวกเขาลองเสียมได้ทางน้ำหวานและกัน้ำหม,มักไม้เพื่อสุขภาพมาพร้อมหนึงนี่จะได้ไก่เป็นโตมาเลยเด้อเราเพิ่็จะซับมาให้พร้อมสีเหลืองทอง มาพร้อมกับน้ำแจีวสุดเข้มข้นมีไก่แล้วก็ต้องมีตำบักหุ่งเลยเนาะเอามากินคู่กันมันจังจะแซ่บบอกเลยว่าอาหารไม่ถึงใจ่แจ้งไงแหงเนื้อด้านในไก่อาจจะเป็นสีบวบๆน่จัหน่อยแต่ฮบประกันมาสุกล้อยเปอร์เซ็นเพราะว่าผ่านวิธีการออแบบพิเศษมาแล้วแล้วเนื้อไก่ก็จะเป็นแน่นๆหั่นดีฮะุกคนมันจะบนุ่มหรือว่าเปื่อยคือกับต้มนะจ๊ะรสชาติก็จะนัวๆเค็มๆมันดีไรกินลาก็แซ่บกินกับข้าวก็ดีเลยกินกับตำบัหุ่งนี่แห้งคักส่วนไม่ได้ เบิ่งเอานีุ่กคนคำนีน้อยมันบุษสาใจจัดคำ่ใหญ่ไปเลยต่ำบัุ่งแซๆโปน้าด้วยนางไกลแล้วกระจวดบาาเดี่ยวเป็นแนวได้เบิ่งแล้วเป็นตาแซกก่บไปลยและเบิ่งเจ๊ใหญ่เขาความมาถืกใจแห้งจีกมาตอนบักไงค <c oughs> ุยเจยวขึ้นมาและกระจวดเข้าให้ <c oughs> มันกระสุดใจเพลินลแล้วก่ <c oughs> อนจะไปต่อที่คลองวันก็ขอคอคุยกับต่ำบัุ่งรับงใหญ่อีกจักบาทซะก่อน กินตอนแล้วบะนี้ก็มะตอกันกับข้องว่โตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหวานเบื่อสุขภาพเด้อถ้าอยากให้แซบดืมก็ต้องเอาไปแช่เย็นๆหรือว่าใส่กบน้ำก้อนมันจังจะเฟนนอกจากน้ำหวานแล้วก็จะมีเป็นน้ำเข้าก้องและก็น้ำมากกระทันแด็กจะมีกลิ่นหอมรสชาติเบว่อหวายกินง่ายดีเบื่องเอาความว่าเใหญ่แซบแห้งกินน้ำหวานแล้วก็ไม่แห้งไกลต่อทันผใ่อยากสั่งไปลองซิมเบื้องเดี๋ยวแอดฝากเบอรอโทรว้ให้ก้องคอมเมนต์เด้อเด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีทางฮันิ่ณบอกว่าคนถืมพาก็กินได้นะจะะหรืืออจเาไไปปว้้็นคััแกมีน Come yeah. Mmm. -hmm. Mm -hmm.